ความเดิมตอนที่แล้ว เราตระหนักแล้วว่าถ้าผู้ประกอบการโทรคมนาคมแบบเดิม Traditional Telco อยากอยู่รอด ต้องปรับตัวตามทิศทางที่เป็นสากลของ tmforum โดยต้องปรับตัวไปเป็นผู้ให้บริการโทรคมนาคมยุคดิจิทัล Digital Telco ซึ่งสามารถเริ่มจากขั้นตอนที่ทำได้เร็วที่สุด และเป็นการดำเนินงานภายในองค์กร โดยไม่จำเป็นต้องรอปัจจัยอื่นเลย คือการปรับเปลี่ยน process หรือปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานนั่นเอง ก่อนอื่น เรามาดูรายละเอียดเรื่องกระบวนการตามแนวคิดของ tmforum ว่าเป็นอย่างไร tmforum ได้กำหนดกรอบแนวคิดเรื่องกระบวนการ หรือ Business Process Framework ที่เป็นที่รู้จักอีกชื่อหนึ่งว่า eTOM เพื่อให้ Telco ใช้เป็นกรอบในการจัดทำกระบวนการทางธุรกิจให้เป็นมาตรฐานสากล โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ประกอบการโทรคมนาคมรายใหม่ที่เริ่มเข้าสู่ธุรกิจ ใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนากระบวนการ โดยให้ดำเนินกิจการตามกรอบกระบวนการทางธุรกิจที่เป็นมาตรฐานสากล และสามารถนำสู่การบรรลุตามเป้าหมายที่องค์กรได้วางไว้ สอง เพื่อให้ผู้ประกอบการโทรคมนาคมรายเดิมที่อยู่ในธุรกิจแล้ว ใช้เป็นเครื่องมือตรวจสอบกระบวนการธุรกิจที่ใช้งานอยู่ ว่ามีความสมบูรณ์ ครบถ้วน สามารถลดความซ้ำซ้อน และเป็นไปตามกรอบกระบวนการทางธุรกิจที่วางไว้หรือไม่ ซึ่งความน่าเชื่อถือของ tmforum ในเรื่องกระบวนการนั้น สามารถยืนยันได้จากการที่มี telco รายใหญ่ในโลก ได้นำกรอบแนวคิดกระบวนการ eTOM มาใช้ในการพัฒนากระบวนการทางธุรกิจ เพื่อเป้าหมายที่แตกต่างกันดังต่อไปนี้ Vodafone เป็นบริษัทโทรคมนาคมข้ามชาติของอังกฤษ ได้อ้างอิง eTOM ในการพัฒนากระบวนการ และพัฒนาโครงสร้างระบบ ไอ ที ขององค์กร ใช้เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์กระบวนการทำงาน เพื่อหลีกเลี่ยงระบบการทำงานที่ซ้ำซ้อนกัน และเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน Verizon เป็นกลุ่มบริษัทโทรคมนาคมข้ามชาติของสหรัฐอเมริกา นำ eTOM มาใช้ในการวิเคราะห์กระบวนการที่มีอยู่เดิม เพื่อลดความซ้ำซ้อน และเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน Telecom Italia เป็นบริษัทโทรคมนาคมของอิตาลี ได้นำ eTOM มาอ้างอิงในการจัดทำโครงสร้างของการให้บริการบรอดแบนด์ของบริษัท TeliaSonera เป็นบริษัทโทรคมนาคมข้ามชาติสัญชาติสวีเดน และผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือในประเทศแถบสแกนดิเนเวียน สวีเดน ฟินแลนด์ นอร์เวย์ เดนมาร์ก เอสโตเนีย ลัตเวีย และลิทัวเนีย ได้นำ eTOM มาอ้างอิงการจัดทำกระบวนการเพื่อการควบรวมกิจการระหว่าง Telia สวีเดน และ Sonera ฟินแลนด์ บี ที เป็นบริษัทโฮลดิ้งด้านโทรคมนาคมข้ามชาติของอังกฤษ ได้นำ eTOM มาอธิบายกรอบการดำเนินงานและความสามารถของกระบวนการต่างๆที่มีอยู่ และกระบวนการต่างๆในอนาคต ในกรณีของ เอ็น ที ซึ่งเราเป็น telco มานาน ตั้งแต่ก่อนการควบรวม ก็มีกระบวนการทางธุรกิจใช้งานอยู่แล้ว ทั้งจากบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน และบริษัท กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน ดังนั้น การนำ eTOM มาประยุกต์ใช้เพื่อเป็นเครื่องมือสำหรับตรวจสอบกระบวนการทางธุรกิจที่มีอยู่แล้ว as is process และการปรับปรุงกระบวนการใหม่ to be process เพื่อให้เป็นไปตามกรอบกระบวนการทางธุรกิจสากล จึงเป็นแนวทางที่เราจะได้รับประโยชน์สูงสุดในการปรับเปลี่ยนกระบวนการ เรามาทำความรู้จักกับรูปร่างหน้าตาของ eTOM กันนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจ และนำ eTOM ไปใช้งานได้อย่างถูกต้อง tmforum จึงได้กำหนดกรอบของกระบวนการ โดยการจำแนกเป็นระดับ หรือ Level จาก High Level ไปสู่ Low Level ดังนี้ Level ศูนย์ เป็นการอธิบายเพื่อแสดงองค์ประกอบหลักของ eTOM ในระดับ High Level มี สาม ส่วนหลักดังนี้ ด้านซ้ายมือ Strategy to Readiness คือกรอบของกระบวนการที่ครอบคลุมการวางแผนกลยุทธ์ และการเตรียมความพร้อมในการดำเนินงานเพื่อให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่วางไว้ ด้านขวามือ Operations เป็นกรอบกระบวนการทำงานหลักที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการลูกค้าและการบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้มั่นใจว่าบริการต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตอบสนองความต้องการของลูกค้า และด้านล่างสุด เป็นกรอบกระบวนการภายในองค์กร หรือ Enterprise Domain ซึ่งครอบคลุมการจัดการทั่วไปขององค์กร เช่น การจัดการการเงิน การบริหารทรัพยากรมนุษย์ การจัดการความเสี่ยง และการจัดการด้านกฎระเบียบเป็นต้น Level หนึ่ง เป็นการอธิบายกรอบกระบวนการให้มีรายละเอียดในระดับที่ลึกขึ้นจาก Level ศูนย์ โดยในส่วนของ Strategy to Readiness พื้นที่สีฟ้า และ Operations พื้นที่สีชมพู จะมีการจัดกลุ่มกระบวนการตามเส้นแนวตั้ง คอลัมน์ และแนวนอน Row โดยแนวตั้งเป็นการให้คำจำกัดความตามหน้าที่ ฟังก์ชัน ในแต่ละช่วงเวลาแบ่งเป็น เจ็ด กลุ่ม เรียงจากซ้ายไปขวาดังนี้ หนึ่ง Strategy Management การวางแผนและการจัดการกลยุทธ์ ที่มุ่งเน้นการกำหนดทิศทางและวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ สอง Capability Management การจัดการและพัฒนาความสามารถในการดำเนินงานและการให้บริการ สาม Business Value Development การพัฒนาคุณค่าทางธุรกิจที่มุ่งเน้นการสร้างและเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจ สี่ Operation Readiness and Support การเตรียมความพร้อมและการสนับสนุนการดำเนินงาน ห้า Fulfillment การจัดส่งและให้บริการ โดยมุ่งเน้นที่การจัดการและดำเนินงานเพื่อให้แน่ใจว่าลูกค้าจะได้รับบริการและผลิตภัณฑ์ตามที่ต้องการอย่างถูกต้องและตรงเวลา หก Assurance การประกันคุณภาพและความน่าเชื่อถือของบริการ เจ็ด Billing การบริหารจัดการทางการเงินและการเก็บเงิน ส่วนแนวนอน เป็นการให้คำจำกัดความเรื่องขอบเขตงาน Scope of Work ทั้ง หก ด้าน เรียงจากด้านบนสุดจนถึงด้านล่างดังนี้ หนึ่ง Market and Sale Domain เป็นการระบุขอบเขตงานด้านตลาดและการขาย สอง Customer Domain เป็นการระบุขอบเขตงานด้านผู้ใช้บริการหรือลูกค้า สาม Product Domain เป็นการระบุขอบเขตงานด้านผลิตภัณฑ์ สี่ Service Domain เป็นการระบุขอบเขตงานด้านการให้บริการ ห้า Resource Domain เป็นการระบุขอบเขตงานด้านทรัพยากร หก Business Partner Domain เป็นการระบุขอบเขตงานด้านพันธมิตรทางธุรกิจ ในส่วนของ Enterprise Domain ถือเป็นกรอบกระบวนการภายในองค์กรทั้งเลเวล ศูนย์ ถึง หนึ่ง แล้ว ในเลเวล สอง จะแสดงกรอบกระบวนการตามจุดตัดระหว่างเส้นแนวตั้งที่ใช้บอกหน้าที่ตามช่วงเวลากับเส้นแนวนอนที่บอกถึงขอบเขตงาน ซึ่งจุดตัดนี้จะเป็นกรอบกระบวนการเฉพาะในด้านนั้นๆ เช่น Sales Development หรือการพัฒนาการขาย จุดตัดจะอยู่ระหว่าง Business Value Development การพัฒนาคุณค่าทางธุรกิจที่เป็นเส้นแนวตั้งกับ Market and Sales Domain ขอบเขตงานด้านตลาดและการขายที่เป็นเส้นแนวนอน ซึ่งหมายความว่ากรอบกระบวนการพัฒนาการขายนี้จะแสดงความสัมพันธ์ตั้งแต่การติดตามการขายและช่องทางการขาย รวมไปถึงการค้นหาการพัฒนาช่องทางและกระบวนการใหม่ ซึ่งในกรอบกระบวนการดังกล่าว อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยของกิจกรรมลึกลงไปมากขึ้นในเลเวล สามถึงห้า และในส่วนของ Enterprise Domain Level สอง หรือการบริหารจัดการองค์กร จะเป็นกรอบกระบวนการที่เน้นไปที่การจัดการทรัพยากร เช่น บุคลากร การเงิน สินทรัพย์ และกระบวนการทางธุรกิจต่างๆในองค์กร เพื่อให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถแตกรายละเอียดปลีกย่อยของกิจกรรมลึกลงไปในเลเวล สามถึงห้า ได้เช่นกัน การนำ eTOM ไปใช้งาน eTOM เป็นเครื่องมือในการพัฒนากระบวนการทำงาน โดย eTOM จะกำหนดเพียงกรอบกระบวนการมาให้เท่านั้น แต่ไม่ได้กำหนดการไหลหรือ flow ของกระบวนการว่ามีลักษณะหรือทิศทางเป็นอย่างไร จึงเป็นหน้าที่สำคัญที่ผู้รับผิดชอบงานของธุรกิจนั้นๆ ในองค์กร จะเป็นผู้กำหนดว่างานที่อยู่ภายใต้กรอบกระบวนการ ควรจะไหลไปในทิศทางไหน และดำเนินการโดยใคร ซึ่งเราสามารถดำเนินการ decompose eTOM หรือการแบ่งโมเดล eTOM ออกเป็นส่วนย่อยๆ ที่ละเอียดขึ้นได้ ในลักษณะของ process framework เพื่อง่ายต่อการจัดการ และเพื่อให้เข้ากับบริบทหรือความต้องการขององค์กร ทุกท่านคงพอเข้าใจภาพรวมของ eTOM กันพอสมควรแล้วนะคะ แล้วพบกันใน อี พี สาม ซึ่งเราจะอธิบายรายละเอียดของการบริหารจัดการกระบวนการทางธุรกิจต่อไปค่ะ โดยสามารถติดตามผ่านทาง เอ็น ที Change News ของฝ่ายบริหารการเปลี่ยนแปลง Intranet เค เอ็ม และช่องทางการสื่อสารขององค์กรค่ะ